สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับรายการคุยทุกเรื่องกับนักจิตวิทยาโดยดร.น้อยค่ะ สำหรับ อี พี นี้ก็จะเป็น อี พี ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเทคนิคการให้คำปรึกษานะคะ หลังจากที่เราได้พูดถึง ขั้นตอนของการให้คำปรึกษารวมไปถึงทักษะที่จำเป็นในการให้คำปรึกษาในคลิปที่ผ่านมาแล้วนั้นนะคะ มาคลิปนี้เราจะมาพูดถึงเทคนิคในการให้คำปรึกษานะคะ หลายท่านก็อาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ เทคนิคกับทักษะเนี่ยมันต่างกันอย่างไรนะคะ แต่จริงๆแล้วเทคนิคกับทักษะนั้นก็ไม่ได้แตกต่างกันนะคะ เพียงแต่ว่าที่ใช้คำว่าทักษะนั้นก็เพราะว่า เราสามารถใช้เทคนิค จนนำไปสู่ความช่ำชองเชี่ยวชาญนะคะ แล้วก็ <coughs> ทำให้ มันเกิดเป็นทักษะนะคะ เราก็เลยเรียกมันว่าเป็นทักษะ และทักษะนี้ เป็นทักษะพื้นฐานที่จำเป็นในการให้คำปรึกษา นั่นก็แปลว่า มันจะขาดไม่ได้ ซึ่งมันจะต้องมี และเราก็ได้อธิบายไปไว้ในคลิปก่อนหน้านี้แล้ว หากว่า ท่านไหนสนใจก็ลองกลับ ย้อนไปดูคลิปทักษะ จำเป็นพื้นฐานของการให้คำปรึกษาได้นะคะ และสำหรับวันนี้เราก็จะมาพูดถึงเทคนิคในการให้คำปรึกษา ซึ่งเทคนิคในการให้คำปรึกษานี้ก็มีเทคนิคมากมายนะคะ แต่ว่าในวันนี้เราจะนำมาเพียงบางส่วนเท่านั้น โดยคัดเลือกว่าเทคนิคเหล่านี้น่าจะเป็นเทคนิคที่ใช้บ่อยที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเราลองมาติดตามกันดูนะคะว่ามีเทคนิคอะไรบ้างค่ะ สำหรับเทคนิคแรกนะคะ นั่นก็คือเทคนิคการตั้งคำถามนะคะ ซึ่งเป็นเทคนิคที่ใช้บ่อยในการให้คำปรึกษานะคะ เราเรามาฟังดูว่าเทคนิคการตั้งคำถามนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ การตั้งคำถามเป็นการให้ผู้ให้คำปรึกษาเนี่ยซักถามผู้รับคำปรึกษาในระหว่างการให้คำปรึกษานะคะผู้ให้คำปรึกษาสามารถตั้งคำถามเพื่อให้ได้ข้อมูลในด้านต่างๆ เพิ่มเติม เช่น ภูมิหลัง ความสนใจ จุดดีจุดอ่อนของผู้รับคำปรึกษานะคะ เพื่อให้ผู้รับคำปรึกษานั้นได้เข้าใจ ในปัญหาและในตัวของผู้รับคำปรึกษาได้มากยิ่งขึ้นนะคะ ลักษณะของคำถามที่ดีจะช่วยให้ผู้รับคำปรึกษาได้เข้าใจถึงปัญหาอารมณ์ความรู้สึกของตนเองได้มากขึ้นนะคะ นอกจากนี้ในการตั้งคำถามนะคะมันก็จะช่วยสนับสนุนให้ผู้รับคำปรึกษานั้นได้สำรวจรายละเอียดต่างๆนะคะของสิ่งที่เกี่ยวข้องกับจิตใจหรือปัญหาของเขาเองนะคะรวมไปถึงเปิดโอกาสให้ผู้รับคำปรึกษามีอิสระในการสำรวจสิ่งต่างๆและยัง ขอเป็นคำอธิบายเพิ่มเติมโดยตรงนะคะซึ่งจะทำให้ระหว่างผู้ให้คำปรึกษาเนี่ยกับผู้รับคำปรึกษาเนี่ยมีความเข้าใจในปัญหาที่ตรงกันมากยิ่งขึ้นนะคะ ประเภทของการตั้งคำถามมีอยู่สองประเภทนะคะอันที่หนึ่งก็คือคำถามปลายเปิดค่ะ คำถามปลายเปิดนี้ ถือว่าเป็นคำถามที่เปิดกว้างเนาะให้ผู้รับคำปรึกษาเนี่ยได้พิจารณาตนเองด้านความคิดความรู้สึกและเรื่องราวที่อึดอัดหนักใจได้พูดออกมานะคะตามที่ที่ตนเองต้องการอยากจะพูด ลักษณะของคำถามปลายเปิดนะคะเช่น ช่วยอธิบายเพิ่มเติมถึงความสัมพันธ์ระหว่างคุณ กับพ่อของคุณเพิ่มเติม หน่อยได้ไหมคะอย่างนี้เป็นต้นหรืออีกอันนึงก็คือ ที่ว่าเขาไม่ต้อนรับเขาแสดงออกอย่างไรบ้างคะ หรือเช่นที่ว่าคุณไม่ไม่ชอบเขา มันเป็นยังไงคะ เหล่านี้เป็นต้นนะคะซึ่งลักษณะคำถามปลายเปิดนี้ ก็จะสามารถทำให้บุคคลที่ตอบหรือผู้มารับคำปรึกษาเนี้ย ได้พูดเกี่ยวกับข้อมูลเหมือนเป็นการได้ทบทวนเรื่องราวทบทวนความรู้สึก ของตัวเองเพิ่มมากขึ้นนะคะ และคำถามอันที่สองก็คือเป็นคำถามปลายปิดนะคะคำถามปลายปิดนี้ก็คือเป็นคำถามที่ต้องการคำตอบเฉพาะเจาะจงสั้นๆ สองถึงสาม คำหรือตอบรับหรือปฏิเสธเช่นใช่ไม่ใช่ คำถามประเภทนี้อาจจะมีประโยชน์อยู่บ้างแต่ควรเลือกใช้ให้เหมาะสมเนื่องจาก คำถามปลายปิดนี้มีลักษณะบีบบังคับ ให้ตอบ ไล่ต้อนทำให้เกิดความรู้สึกว่าผู้ให้คำปรึกษาเนี่ยมีอำนาจมากกว่าผู้รับคำปรึกษาซึ่งสิ่งนี้อาจจะนำไปสู่การทำลายสัมพันธภาพได้ ถ้าผู้รับคำปรึกษาเขารู้สึกว่าเขากำลังถูกคุกคามอยู่นะคะตัวอย่างเช่น คุณรู้สึกดีกับเขาใช่ไหม หรือ คุณรังเกียจเขาใช่ไหม เป็นต้นนะคะเพราะว่าในลักษณะการตั้งคำถามแบบนี้มันก็ บีบบังคับให้เขาตอบว่าใช่หรือไม่ใช่ก็อาจจะทำให้ผู้รับคำปรึกษานั้นรู้สึกอึดอัดนะคะซึ่งเราก็ต้องเลือกใช้ให้ถูกว่าในช่วงไหนที่เราควรจะใช้คำถามปลายปิดนะคะทีนี้คำถามปลายปิดเนี่ยมันควรจะใช้ได้ในช่วงไหนก็เช่น ในบางข้อมูลที่เรารู้สึกว่ามันยังไม่เคลียร์ไม่ชัดเนี่ยเราก็สามารถใช้คำถามปลายปิดให้มันให้ได้คำตอบที่มันชัดขึ้น เป็นต้นนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ เมื่อคืนคุณอยู่กับเพื่อน สองคนภายในห้องใช่ไหม สาเหตุที่ตั้งคำถามเหล่านี้ก็เพื่อให้แน่ใจว่า ใน เรื่องราวที่เกิดขึ้น ไม่มีบุคคลที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องในบริเวณนั้น มีเพียงแค่เขากับเพื่อนอีกคนเท่านั้นนะคะอันนี้ก็จะเป็นการตั้งคำถามแบบปลายปิดเพื่อให้แน่ใจว่าเหตุการณ์นี้เรื่องราวเหล่านี้เนี่ยมีแค่เขากับเพื่อนอีกคนเท่านั้นซึ่งจะสามารถเป็นข้อมูลในการนำไปสู่การวินิจฉัย เป็นต้นนะคะอันนี้ก็คือลักษณะของการ ตั้งคำถามแบบ ปลายปิดแล้วก็ปลายเปิดนะคะแต่ถึงอย่างไรก็ตามในทางจิตวิทยานะคะเขาก็มักจะใช้คำถามแบบปลายเปิดนะคะเพื่อคำถามปลายเปิดนี้จะทำให้ ได้ข้อมูลที่มากกว่าคำถามปลายปิดและยังทำให้ผู้เล่า อาจจะอยากพูดเรื่องอะไรได้ได้มากมายมากยิ่งขึ้นและเราก็จะได้ข้อมูลมากยิ่งขึ้น อย่างไรเสียนะคะในการตั้งคำถามสิ่งที่ต้องพึงระวังก็คือคำถามที่ขึ้นต้นด้วยคำว่าทำไมนะคะซึ่งมักจะนำไปสู่การใช้เหตุผลต่างๆของผู้ รับบริการ และเหตุผลนั้นมีบางส่วนที่มันไม่เป็นจริง และหากผู้รับคำปรึกษารู้สึกว่าผิดอยู่ด้วยแล้วเนี่ยก็อาจจะทำให้ไปกระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างผู้ให้คำปรึกษากับผู้รับคำปรึกษาได้ยกตัวอย่างเช่น ผู้รับคำปรึกษาอาจจะบอกว่า ฉันรู้สึก นะคะว่าในที่ทำงานน่ะไม่มีใครชอบฉัน ทีนี้ผู้ให้คำปรึกษาก็เลยตั้งคำถามบอกว่า ทำไมถึงคิดอย่างนั้นล่ะ นะอันนี้คือเป็นคำถามที่ ที่ไม่ค่อยไม่ค่อยดีนะคะขึ้นต้นคำถามว่าทำไม ดังนั้นมันก็เลยจะนำไปสู่การตอบคำถามของผู้รับคำปรึกษา อาจจะตอบว่า ก็ไม่รู้สิคะ อ่าหรือไม่ก็ไม่ทราบสิคะว่าทำไมอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเราก็จะมาเปลี่ยนประโยคว่าทำไมถึงคิดอย่างนั้นล่ะคะให้เป็นประโยคที่ว่า อะไรทำให้คุณคิดอย่างนั้นอ่าเดี๋ยวจะพูดเป็นภาพรวมนะคะผู้รับคำปรึกษาบอกว่า ฉันรู้สึกนะคะว่าในที่ทำงานน่ะไม่มีใครชอบฉัน ผู้ให้คำปรึกษาก็เลยพูดต่อว่า อะไรทำให้คุณคิดอย่างนั้นคะนะคะส่วนผู้รับคำปรึกษาปุ๊บก็อาจจะมีคำตอบหรือคำชี้แจงอะไรต่างๆเพิ่มเติมให้เราเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะดังนั้นการตั้งคำถามที่ขึ้นต้นด้วยคำว่าทำไม ก็จะ เป็นคำถามที่ไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่นะคะซึ่งมันจะทำให้อีกฝ่ายต้องหาเหตุผลมาหักล้างหรืออะไรต่างๆเหล่านี้เพื่อให้ตัวเองรู้สึกดีหรือให้ตัวเองไม่ได้รู้สึกผิดอะไรต่างๆเหล่านี้ค่ะซึ่งข้อมูลเหล่านั้นมันก็อาจจะไม่ ไม่ตรงกับสิ่งที่เราไม่ตรงกับความเป็นจริงอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ต่อไปเป็นเทคนิคที่สองนะคะนั่นก็คือเทคนิคการทวนซ้ำประโยคค่ะ การทวนซ้ำประโยคเนี่ยเป็นการนำเอาประโยคที่พูด มากล่าวซ้ำหรือพูดใหม่โดยรักษาใจความของประโยค นะคะซึ่งต้องชัดเจน ไม่ผสมอารมณ์ความรู้สึก ซึ่งอาจเป็น ประโยคมีการซ้ำทั้งประโยค หรือมีการซ้ำเพียงบางส่วนของประโยค ก็ได้นะคะ อ่าทีนี้การเทคนิคการทวนซ้ำ ประโยคนี้ก็คือจะช่วยให้ผู้รับคำปรึกษาเนี่ยได้เข้าใจสิ่งที่เขาต้องการขอความช่วยเหลืออย่างชัดเจนนะคะ และยังช่วยตรวจสอบความเข้าใจของผู้ให้คำปรึกษาที่ได้ยิน มานั้นมันถูกต้องหรือไม่แล้วก็ยังรวมไปถึงช่วยให้ผู้รับคำปรึกษาได้ศึกษาตนเองหรือได้เข้าใจตนเองมากขึ้นและอยากจะพูดต่อนะคะอ่าแล้วยกตัวอย่างเรามาดูเทคนิคนี้นะคะอ่าเช่นการทวนซ้ำแบบ เติมแบบเดิมนะคะคือไม่ได้เพิ่มเติมอะไร เช่น การ การทวนซ้ำเหมือนกันทุกคำพูดเลยยกตัวอย่างเช่น ผู้รับคำปรึกษาบอกว่า หนูไม่สบายใจเลย จากนั้นผู้ให้คำปรึกษาก็พูดขึ้นว่า หนูไม่สบายใจเลย นะคะนั่นก็คือเป็นการทวนซ้ำประโยคเดิม ทั้งหมดนะคะอ่าซึ่งกรณีอย่างนี้ปุ๊บก็จะทำให้ผู้รับคำปรึกษานั้นพูดต่อไปนะคะหรือการทวนซ้ำอีกอันหนึ่งก็คือการทวนซ้ำแบบเปลี่ยนเฉพาะสรรพนามนะคะก็มีการเพิ่มสรรพนามเข้าไปเช่น ผู้รับคำปรึกษาบอก เบื่อ และเซ็งจังเลย ผู้ให้คำปรึกษาก็เลยบอกว่า หนูเบื่อและเซ็งจังเลย อ่าก็เป็นการเพิ่มสรรพนามเข้าไป พอพูดจบเช่นนี้ปุ๊บเราก็จะเห็นว่าผู้รับคำปรึกษานั้น จะพูดต่อนะคะนะคะการทวนซ้ำก็อาจจะมีการทวนแบบบางส่วนของประโยคมาก็ได้นะคะอาจจะไม่ใช่ทั้งหมดถ้ามันเป็นประโยคที่ยาวก็อาจจะ สรุปมาแล้วก็มาพูดซ้ำไปอีก นะคะซึ่งเทคนิคนี้จะช่วยเร้าอารมณ์ของผู้มารับคำปรึกษา เพื่อที่อยากจะให้เขาพูดต่อในประเด็นที่เขาบอกว่าเบื่อและเซ็งจังเลยเงี้ยซึ่งเขาจะขยายความออกไปได้อีกหลังจากที่เราได้ทวนซ้ำประโยคนั้นแล้วเหล่านี้เป็นต้นนะคะอันนี้ก็คือเทคนิคการทวนซ้ำประโยคค่ะ ค่ะเทคนิคต่อไปนะคะนั่นก็คือเทคนิคการสะท้อนความรู้สึกค่ะ เทคนิคการสะท้อนความรู้สึก ก็คือเป็นการนำเอาข้อความ และคำพูดของผู้รับคำปรึกษามาตีความหมายและพูดออกมาในเชิงความรู้สึก ที่แฝงอยู่ในเนื้อหานั้น โดยผู้ให้คำปรึกษาจะถอดข้อความและจัดคำพูดนั้นใหม่ โดยเน้นถึงความรู้สึกของผู้มารับคำปรึกษามากกว่า ทางด้านคำพูดนะคะ ซึ่งเทคนิคนี้เองก็จะช่วยให้ผู้รับคำปรึกษาเกิดความเข้าใจในสิ่งที่เป็นปัญหาของตนอย่างแท้จริงเนื่องจากปัญหาของผู้รับคำปรึกษาส่วนใหญ่ก็มักเกิดจาก ความรู้สึกที่มีต่อประสบการณ์ต่างๆเป็นส่วนใหญ่นะคะ การสะท้อนความรู้สึกจะช่วยขยาย ขอบเขต ในการมองภาพ เกี่ยวกับตัวเขาเองให้มันชัดเจนแล้วก็เป็นจริงมากขึ้นนะคะ และเนื่องจากเทคนิคการสะท้อนความรู้สึกเนี้ยมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนแล้วก็ทำได้ค่อนข้างยากนะคะเพราะหากว่า ผู้ให้คำปรึกษา สะท้อนความรู้สึกของผู้รับคำปรึกษาไม่ตรง นะคะก็จะทำให้ผู้รับคำปรึกษานั้นรู้สึกว่า ผู้ให้คำปรึกษานั้นไม่เข้าใจเขาเลย ซึ่งจะทำให้เขานั้นขาดความเชื่อมั่นในตัวของผู้ให้คำปรึกษานั่นเอง ดังนั้น เทคนิคสะท้อนความรู้สึกเนี่ยมันจึงเป็นเทคนิคที่ยากมากๆในการให้คำปรึกษา นะคะดังนั้นเมื่อเมื่อผู้รับคำปรึกษาเนี่ยเล่าปัญหาของเขาจบลงไปแล้วถ้าเราต้องการจะใช้เทคนิคการสะท้อนความรู้สึกนี้เราจึงจำเป็นต้องหาคำคุณศัพท์ ที่มันตรงกับความรู้สึกของเขาในขณะนั้นมากที่สุดแล้วสื่อออกมาด้วยภาษาง่ายๆนะคะซึ่งการ สะท้อนความรู้สึก นี้มันก็จะเป็นความรู้สึกที่แฝงอยู่ในเนื้อหานั้นนะคะดังนั้นผู้ให้คำปรึกษาเนี่ยอาจจะถอดข้อความหรืออาจจะเอาคำพูดใหม่ นะคะซึ่งคำพูดใหม่นี้ก็มักจะขึ้นต้นประโยคด้วยคำว่า เธอรู้รู้สึกว่านะคะ ดังนั้นการสะท้อนความรู้สึกเนี่ยจะช่วยให้ผู้รับคำปรึกษาเนี่ยไว้วางใจผู้ให้คำปรึกษาในกรณีที่หากเราใช้เทคนิคสะท้อนความรู้สึกได้ถูกต้องนะคะเช่นผู้รับคำปรึกษาเนี่ยพูดปัญหาของเขาจบลงไปแล้วผู้ให้คำปรึกษาก็สะท้อนออกไปเกี่ยวกับความรู้สึกที่เขากำลังประสบอยู่ในเวลานี้ซึ่งการสะท้อนความรู้สึกเนี้ยมันได้ถูกต้องกับความรู้สึกเขาจริงๆมันก็จะทำให้ผู้รับคำปรึกษาเกิดความ เขาเรียกว่าเกิดความเชื่อมั่นในตัวของผู้ ให้คำปรึกษาว่าเป็นบุคคลที่เข้าใจเขาและจะสามารถช่วยเหลือพวกเขาไปได้นะคะยกตัวอย่างนะคะยกตัวอย่างประโยคเช่น ผู้รับคำปรึกษาบอกว่า ผมเบื่อชีวิตเหลือเกินไม่รู้ว่าจะอยู่ไปทำไมและเพื่อใคร ผู้ให้คำปรึกษาก็เลยจะใช้เทคนิคการสะท้อนความรู้สึกออกไปว่า เธอรู้สึกสับสนว่าจะมีชีวิตอยู่ไปเพื่ออะไร นะคะหรืออีกอันนึงนะคะผู้รับคำปรึกษาบอกว่า จะทำอะไรก็น่าจะทำให้เด็ดขาดลงไปเลยสิครับ ผู้ให้คำปรึกษา ก็เลยจะใช้เทคนิคการสะท้อนความรู้สึกนะคะก็เลยพูดออกไปว่า เธอไม่พอใจเรื่องงานที่มันค้างกองอยู่ เหล่านี้เป็นต้นนะคะอันนี้ก็คือเทคนิคการ สะท้อนความรู้สึกซึ่งเป็นเทคนิคที่จะต้องอาศัยการฝึกฝนมากๆเพราะว่าหนึ่งเราต้องเข้าใจบริบทของความรู้สึกเขาในเวลานั้นจริงๆและหาคำมาแทนความรู้สึกนั้นได้อย่างถูกต้องกับความรู้สึกของเขาซึ่งต้องได้รับการฝึกฝนนะคะ เทคนิคต่อไปนะคะนั่นก็คือเทคนิคการสรุปความค่ะ เทคนิคการสรุปความก็คือเป็นการ รวบรวมประเด็นที่ผู้รับคำปรึกษาพูด และรู้สึกในสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมด เป็นการช่วยให้ผู้รับคำปรึกษาเนี่ยสำรวจเรื่องราวและความรู้สึกของตนโดยพูดออกมาสั้นๆ ให้ได้ใจความสำคัญทั้งหมด ซึ่งจะมีทั้งการสรุปเนื้อหา ความรู้สึก และกระบวนการในการสนทนา ซึ่งการสรุปนี้เนี่ยจะช่วยให้ผู้รับคำปรึกษาเข้าใจเรื่องราวที่กำลังสนทนาได้ชัดเจนยิ่งขึ้น เนื่องจาก อาจจะมีหลายเรื่องเกิดขึ้นพร้อมกัน แล้วก็จะทำให้ผู้รับคำปรึกษานั้นเนี่ยเกิดความสับสน ดังนั้นเมื่อผู้รับคำปรึกษาได้เล่าปัญหาของเขาจบลงไปแล้วเนี่ยผู้ให้คำปรึกษาก็จะสรุปเกี่ยวกับ ประเด็นของปัญหาของเขาอีกครั้งหนึ่ง เพื่อให้เขาได้ได้ทบทวนแล้วก็เข้าใจในปัญหาของเขา มากขึ้นนะคะ ดังนั้นเทคนิคสรุปความเนี่ยก็จะช่วยให้ผู้รับคำปรึกษาได้ทราบถึงการเคลื่อนไหวความคิดแล้วก็ความรู้สึก ของตัวเอง และยังช่วยให้ตระหนักถึง ความ ก้าวหน้าในการเรียนรู้ แล้วก็รวมไปถึงการได้ ได้รวบรวมความคิดที่มันกระจัดกระจายให้เข้ารูป และก็ให้มีความ ชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ และยังเป็นการตรวจสอบความเข้าใจการรับรู้เกี่ยวกับเรื่องราวว่ามันถูกต้องหรือไม่ของผู้ให้คำปรึกษา ซึ่งจะทำให้ผู้รับคำปรึกษามั่นใจในตัวผู้ให้คำปรึกษายิ่งขึ้น นั่นก็หมายความว่าหลังจากที่ผู้ให้ หลังจากที่ผู้รับคำปรึกษาเนี่ย เขาได้เล่าปัญหาของเขาจบไปแล้วใช่ไหมคะ อ่าผู้ให้คำปรึกษาก็ได้สรุปเรื่องราวของเขาเนี่ยทั้งหมดอีกครั้งหนึ่ง เพราะถ้าเกิดว่าเราสรุปเรื่องราวของเขาได้ตรงกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเขาจริงๆเนี่ย มันก็จะทำให้เขาเนี่ยรู้สึกมั่นใจ ว่าเราเนี่ยเข้าใจเรื่องราวของเขาได้อย่างถูกต้องนั่นเองนะคะ ซึ่งตรงนี้นี่เอง อ่ามันก็จะทำให้ผู้ รับคำปรึกษานั้นมั่นใจ ในตัวผู้ให้คำปรึกษา มากยิ่งขึ้น ดังนั้น ในกรณีที่ผู้รับคำปรึกษาอาจจะพูดเรื่องราวของตัวเอง เป็นเรื่องที่มันยาวนะคะ ก็จะทำให้ผู้ ให้คำปรึกษานั้นได้ สรุป เนื้อหาแล้วก็ความรู้สึกเหล่านั้นเนี่ยให้กระกระชับและก็สั้นลง แต่ขณะเดียวกันก็อยู่ในสิ่งที่เขาเป็นแล้วก็ตรงกับความรู้สึกของเขานะคะ ดังนั้น ก่อนจบการให้คำปรึกษาแต่ละครั้งเนี่ยก็จะต้องมีการสรุปประเด็นแต่ละ ประเด็นต่างๆในการให้คำปรึกษาทุกครั้งเพื่อเป็นการทบทวนเพื่อเป็นการสรุปร่วมกันและเข้าใจตรงกันนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ เช่น ผู้ให้คำปรึกษาหลังจากที่ฟังผู้รับคำปรึกษาเล่าปัญหาของเขาจบแล้ว ผู้ให้คำปรึกษาก็เลยจะใช้เทคนิค การสรุปความนะคะว่า จากเรื่องที่คุณเล่ามาเกี่ยวกับครอบครัวของคุณ ดูเหมือนว่าความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวไม่สู้จะดีนัก จึงทำให้เกิดเรื่องทะเลาะเบาะแว้งภายในครอบครัวอยู่บ่อยๆ เหล่านี้เป็นต้นนะคะ อันนี้ก็เป็นการสรุป ซึ่งเขาอาจจะเล่าแบบยาวมากแค่ไหนก็ตาม แต่เราก็พยายามสรุปให้มันได้กระชับ และเขาจะได้ชัดเจนในปัญหาของเขามากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ เทคนิคต่อไปนะคะ นั่นก็คือ เทคนิคการชี้ผลที่ตามมาค่ะ เทคนิคการชี้ผลที่ตามมาเนี้ยเป็นการชี้ให้ผู้รับคำปรึกษาเห็นถึงผลที่จะเกิดขึ้นจากการวางแผนและปฏิบัติ ของเขาทั้งทางบวกแล้วก็ทางลบ ซึ่งอาจเป็นผลที่เกิดขึ้นภายในใจหรือผลกระทบข้างนอก ซึ่งจะทำให้ปัญหาที่เป็นอยู่นั้นมันจะคงอยู่หรืออาจจะรุนแรงขึ้น หรืออาจจะลดลงก็ได้นะคะ ดังนั้น เทคนิคการชี้ผลที่ตามมาเนี่ย จะช่วยให้ผู้รับคำปรึกษาเนี่ยได้รับรู้ทั้งผลดีแล้วก็ผลเสียจากการตัดสินใจ ของตัวเองในการปฏิบัติหรือกระทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะ เพราะว่าการเทคนิคการชี้ผลที่ตามมาเนี่ยมันจะ มีสองทางนะคะ นั่นก็คือการ ชี้ผลที่ตามมา ในทางบวก นะคะ แล้วก็การชี้ผลที่ตามมาในทางลบค่ะ ทีนี้ เทคนิคนี้นะคะจะช่วยให้ผู้รับคำปรึกษาเนี่ยได้นึกถึงข้อดีแล้วก็ข้อเสีย ตามมาหลังจากที่เขาได้ตัดสินใจ แล้วว่าเขาจะทำสิ่งนี้สิ่งนี้แล้ว มันจะเกิดอะไรจากการตัดสินใจแล้วเขาเนี่ย จะยอมรับมันได้ไหม นะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเทคนิคหนึ่งที่ ที่ใช้บ่อยนะคะคล้ายๆกับว่าคือการตัดสินใจแก้ปัญหาเนี่ยอย่างที่เราทราบกันแล้วว่าการให้คำปรึกษาเนี่ยบุคคลที่ จะต้องตัดสินใจเลือกในการแก้ปัญหาหรือเลือกกระทำก็คือตัวผู้มารับคำปรึกษา นะคะแต่ทีนี้ เราก็พยายามที่จะใช้เทคนิค การชี้ผลที่ตามมาว่าหากผู้รับคำปรึกษาตัดสินใจที่จะปฏิบัติแนวทางนี้หรือเลือกกระทำสิ่งนี้แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นได้บ้างหลังจากที่ตัดสินใจเลือกทำสิ่งนี้แล้ว แล้วเราจะยอมรับผลที่มันจะเกิดขึ้นนั้นได้ไหม อย่างนี้เป็นต้นนะคะยกตัวอย่างค่ะ ผู้รับคำปรึกษาบอกว่า หนูยืนยันแน่นอนค่ะว่าจะลาออก จากโรงเรียน ผู้ให้คำปรึกษาก็เลยพูดขึ้นว่า หนูคิดว่าการลาออกของหนู จะมีผลอย่างไร กับตัวหนู แล้วก็ ต่อคุณพ่อคุณแม่หนูบ้าง ผู้ รับคำปรึกษาก็เลยบอกว่า ในส่วนตัวหนูนะคะหนูก็คิดว่า หนูจะสบายใจขึ้น หนูอยากทำอะไรหนูก็จะได้ทำหนูจะได้เป็นตัวของตัวเอง แต่ ถ้าคิดถึงพ่อกับแม่แล้วเนี่ย ท่านก็คงจะเสียใจ เพราะว่า ท่านค่อนข้างที่จะมีความหวังอยากให้หนูเรียนหนังสือ แล้วผู้ ให้คำปรึกษาก็จะตอบว่า แล้วหนูจะยอมรับ ความรู้สึกของพ่อแม่ที่จะเกิดขึ้นนั้นน่ะ ได้ไหมหลังจากที่หนูตัดสินใจไม่เรียนต่อ เหล่านี้เป็นต้นนะคะซึ่งก็จะทำให้เด็กได้ได้ทบทวนตัวเองอีกทีหนึ่งว่าจริงๆแล้วการตัดสินใจในการเลือกปฏิบัติอย่างใดอย่างหนึ่งเนี้ย ถึงแม้ว่าเราจะมองเฉพาะมุมของเราว่าเออเราโอเคเราดี แต่ ผู้ให้คำปรึกษาก็จะพยายาม ชี้ผลที่ตามมาว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นหรือมันจะกระทบกับคนอื่นอย่างไร แล้วสิ่งนั้นเนี่ยถ้ามันเกิดขึ้นจริงๆแล้วเนี่ยจะยอมรับได้ไหมก็จะทำให้ผู้ รับคำปรึกษานั้นได้ทบทวน ผลที่จะตามมา อีกครั้งหนึ่งเพื่อประกอบการตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งนั่นเอง นะคะอันนี้ก็คือเทคนิคการชี้ผลที่ตามมาค่ะ ดังนั้น เทคนิคการให้กำลังใจ ผู้ให้คำปรึกษาจึงต้องดู ลักษณะของผู้มารับคำปรึกษา ว่าเขามีจุดแข็งอะไรในตัวเขาที่เราจะดึงออกมาใช้ในการพูดให้กำลังใจ ก็จะทำให้การให้กำลังใจนั้น อยู่ใน พื้นฐานแห่งความเป็นจริงนะคะแล้วก็ไม่ใช่เป็นการกล่าวออกมาลอยๆนะคะซึ่งเมื่อผู้รับคำปรึกษาได้ความเชื่อมั่นจากผู้ให้คำปรึกษาแล้วเนี่ยก็จะทำให้เขานั้นเกิดพลังแล้วก็เกิด ความตั้งใจในการที่จะแก้ปัญหาหรือในการที่จะใช้ชีวิตดำเนินชีวิตต่อไปนั่นเองค่ะ ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะทั้งหมดที่เรากล่าวมา ก็เป็นเทคนิคในการให้คำปรึกษานะคะก็ลองไปฝึกปฏิบัติกันดูนะคะสำหรับใครที่เรียนทางด้านจิตวิทยาการให้คำปรึกษาหรือใครที่ เป็นครูนะคะก็ไม่ว่าจะเป็นครูแนะแนว หรือเป็นนักจิตวิทยาในโรงเรียนหรือว่าเป็นครูประจำชั้นหรืออาจารย์ที่ปรึกษา ก็สามารถนำสิ่งเหล่านี้ ไปใช้ในการให้คำปรึกษาโดยพื้นฐานเบื้องต้นได้แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะคะการให้คำปรึกษานั้นจะต้องมีการฝึกฝนอบรมมาเป็นอย่างดีแล้วถึงจะสามารถไปให้คำปรึกษาได้แต่ ในในงานนี้ ผู้บรรยายก็อยากจะบอกว่า ถ้าเกิดวันหนึ่งเนี่ยเรามีโอกาสหรือมีบุคคลมาพูดคุยกับเรานะคะ เทคนิคกระบวนการเหล่านี้ก็อาจจะไปช่วยเอื้อ ในการพูดคุยไม่ว่าจะเป็นนักเรียนกับครูหรือเพื่อนกับเพื่อนหรือใครก็แล้วแต่ที่เขามีปัญหาแล้วเขาเข้ามา พูดคุยกับเรา สิ่งเหล่านี้ถ้าเกิดเรามีความรู้มันก็จะไปช่วยเอื้อการพูดคุยในครั้งนั้นให้มัน ผ่อนคลายและให้ผู้มาเล่ารู้สึกดีขึ้น ก็จะเป็นการช่วยเหลือบุคคลที่มีปัญหาซึ่ง ดิฉันเชื่อว่าการช่วยเหลือบุคคลที่เขากำลังมีความทุกข์ความลำบากใจ และให้เขาได้รู้สึก ปลดปล่อยหรือว่าเป็นอิสระไม่มากก็น้อยก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ได้อีกทางหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังมาจนจบ ในท้ายนี้แล้วก็อย่าลืมติดตามนะคะในคลิปต่อๆไปว่าเราจะพูดอะไรบ้างทางด้านจิตวิทยาสำหรับวันนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ